สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับช่อง WatLove อีกแล้วนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับมิสเตอร์ WatLove นะครับ วันนี้เราจะพามาดูเจ้าสิบล้อคันนี้นะครับอ้าววันนี้ก็จะมีนี่ยกนี่ครับผม สามารถยกเทได้นะครับปู นี่ก็จะมีลานนะครับที่วิ่งได้บอน บอนอย่างสวยงามนะครับ แล้วก็นี่นะครับนี่ก็จะเป็นเทรลเลอร์สีฟ้านะครับ สีฟ้าเหลืองที่มากับแม็คโครสีส้มนะครับ นี่ก็จะขึ้นได้ครับอ๋อ ลงได้ขึ้นได้ปื๊ดอย่างนี้นะครับ นี่ก็พับเก็บได้ครับปื๊ดล้อก็สวยมากเลยครับเดินล้อแม็กสีขาวนะครับ ตัวรถเป็นสีฟ้านะครับ หัวเป็นสีเหลืองนะครับ อ้าวเล่นได้ลุยทรายลุยไรลุยน้ำได้นะครับ ก็จะเป็นลานนะครับวืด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 นะครับ กับชุดนี้เลยนะครับคันนี้ก็จะเป็นรถตักนะครับ รถตักที่สามารถยกขึ้นได้ นะครับ ยกได้มีกระบอกไฮดรอลิก ยกได้บึ้งปอนแล้วก็จะเป็น นี่ก็จะเป็นแบบนี้ครับนี่ นี่สามารถตักได้ตักยกได้ครับป้าน ป้านวิ่งได้ป้านครับ เราก็จะมีเจ้าแม็คโคร แบบสีส้มนี่อีกหนึ่งคันนะครับ ที่สามารถขุดตักได้วิ่งได้นะครับ นี่นะฮะนี่วิ่งตามพื้นลุกอย่างนี้ได้นะครับปั๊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 บ วิ่งได้นะครับ ขึ้นได้โอ้โหชุดนี้ก็นี่เลยนะครับ ได้ชุดนี้ไปก็สามารถลุยงานได้เลยนะครับ นี่ พร้อมเลยนะครับ นี่ครับชุดนี้นะครับ โอ้ยังสวยนะครับ เจ้าสิบล้อก็สวยเจ้าแมคโครก็สวยเจ้าซิกนี่ก็สวยนะครับ โอ้พร้อมที่จะแบบ อื้อหือดูเลยครับ เห็นไหมครับ อย่างงดงามอย่างสวยมากนะครับนี่ นะครับ เดี๋ยวไว้คลิปหน้าเราก็มาเล่นกันเลยนะครับ ว่าเอาชุดนี้ไปเล่นตรงไหนตักดินตรงไหนนะครับ ครับผมเดี๋ยวไว้มาเจอกันนะครับ คลิปนี้ก็ฝากติดไลค์กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ ติดตามช่อง WatLove ด้วยนะครับ ติ๊งติ๊ง